จำเป็นบ้าห่วงหา ครับอะไรนะลูก อะไรนะครับ
แปด
<laughs> น้องเพชรเขาก็จะชินอยู่กับพ่อครับ น้องพลอยก็จะอยู่กับแม่ ฟ้าแห่งห้องเอาหมูฝนมาคือน้ำตาของผู้ชายมีทุกข์ห้ำให้แดดิน ฝนลิ้นย่อยห้ำดินเปียกสุ่มไอดินกลุ่มขึ้นฟ้าคิดเห็นหน้าบอกบา
เพื่อนบอลเหมือนที่หนูไม่ได้ดื้อ
ง อ้างว้าง
พี่สไลเดอร์เหมือนที่หนูไม่ดื้อ
อาวรณ์นอนไม่ หลับ เห็นบานพับตรงหน้าต่างแย้มสู่ฝน ลุกมานั่งใจลุกลี้ลุกลน คิดถึงคนรักเก่าเขาหอทอง โอ้ป่านนี้คงไม่ร้อนนอนมีสุข คงไม่ทุกข์เหมือนเราคนเศร้ามอง ฝนตกนานน้ำข้างบ้านก็เริ่มนอง กบเขียดร้องอึ่งอ่างครางเต็มไป ฟ้าก็แลบเปลี่ยนทางใจคนปล่อยด่างเริ่มมีปัญหา น้ำฝนปนกับน้ำตาสุดเววา คิดถึงคน ไกล ความหวังไว้ในใจของเฮาบาดไปได้แก่เพิ่นอันนี้บ่คำโบราณเพิ่นเอิ้นว่าคนสร้างก่อบุญสร้างไว้ปูนบ่รวมแห่ไปท่านอดีตการบ่ได้ขอเอาขันแจกเพี้ยนเบนนามยามสดจนบาดเป็นของคนอื่นใดแต่ให้สะอื่นเอาเสียงร้องกล่อมหอ เสียงปอเสียงพรมเสียงเศร้าเศร้า เสียงเก่าเก่าเสียงเจ้าเคยคุ้นหู เสียงนี้แหละตอนเจ้าน้ำตาปรู เขาย่อมรู้น้ำใจของตัวดี ตอนเจ้าอาวรณ์นอนโศกอก เขาป่องปกปาดน้ำตาไม่นายอีนี้แต่ตอนนี้เจ้านุนอกของผู้ดี จงสุขีอกเก่าๆจงลืมมัน อกคนจน แขนคนจน เอ เอ เอ
ลิง
อกคนจนแขนคนจน ไม่สนิท จะจุมพิษ
อืมเก่งมาก
คงไม่หวานไม่สุขสันต์ ฟังเสียงแล้วเรื่องเก่าๆจงลืมมัน เสียงนี้นั้นเป็นเสียงใครคงรู้ดีอยู่ดีเถิดนาควันชีวาจงครองรักมัน โปรดจงโชคดีประตูชิมปลีอย่าไว้อย่าวันชาติหน้ามีจริงเจอกัน ชาตินี้นั้น บุญพี่ไม่มี ขอให้เดินทางปลอดภัยขอบคุณครับ คนหนึ่งอยู่กับแม่ครับผม กะลบไปลบมาเพราะว่าก็เฮ็ดหลายอย่างเนาะ แต่ว่าก็ดีน้องนุ่งซอยงาน ไม่ว่าจะเป็นครับ
ลิงกินอะไรนะ
ลิงอะไร ลิงกินกล้วย ทั้งโรงแรมกับน้องโอก็เป็นจัดการให้นะครับ แล้วก็ ขายแบรนด์บอสแคร์
กินกล้วยไหม
นะน้องโอก็จัดการให้
กล้วยไหมจ๊ะ โอ้ ช้างกินอะไรคะ กินอ้อย ช้างกินอ้อยกินช้างก็กินกล้วยได้นะลูก
นอนต่อลูกนอนต่อ
เพชรนอนจ้ะ เพชรเพิ่งนอนแต่หนูว่านอนตั้งนานแล้ว
เออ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  นอนสลาลับตาพอสิคม นอนต่ออีกจักชั่วโมงก่อนลูกอย่าเฝ้าขึ้นมากวน ข่อยก็เลยสิหลับอีหลีมีคนกล่อมนอน เดินทางปลอดภัยครอบครัวปุริสายขอบคุณครับ เมื่อวานนี่บ่ได้ไปเบิ่งบ้านเลย โปรแกรมหลายๆ บ้านก็ได้ประมาณ น่าจะ งานบิว น่าจะ 60-70% แล้วครับเพิ่นนัดส่งงานเดือนพฤษภา เราก็จะเข้าอยู่เดือน มิถุนายนนะครับ เข้าอยู่ ขึ้นบ้านใหม่ช่วงมิถุนายนครับ ส่วนคาเฟ่แล้วก็ห้องประชุมหลังโรงแรมก็สิ ก็จะเปิดในช่วงเดียวกันนะครับก็คือ ต้นเดือนมิถุนายนนี่แหละครับผมแต่วันที่จะเปิดเป็นทางการจะกำหนดอีกครั้งหนึ่งนะครับก็แฟนคลับ FC พี่ๆแม่ๆที่รักและก็สนับสนุนกันก็สามารถไปร่วมได้